สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญ จัดหนักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝักบัว ยี่ห้อ แอล ดับเบิลยู สีขาว ปกติชุดละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท จัดหนักเหลือ แปดสิบเก้า บาท สายชำระ แอล ดับเบิลยู สีขาว ปกติชุดละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท จัดหนักเหลือ แปดสิบเก้า บาท รถเข็นปูนล้อเดี่ยวหัวมน ปกติคันละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท จัดหนักเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม้ฝาเชอร่าขนาด หก นิ้ว ยาว สาม เมตร สีธรรมชาติ ปกติแผ่นละ ห้าสิบ บาท จัดหนักเหลือ สี่สิบห้า บาท ไม้ฝา ที พี ไอ ขนาด หก นิ้ว ยาว สาม เมตร สีธรรมชาติ ปกติแผ่นละ หกสิบเอ็ด บาท จัดหนักเหลือ ห้าสิบห้า บาท เหล็กเสาตอกทุกขนาด ปกติกิโลกรัมละ ยี่สิบเจ็ด บาท จัดหนักเหลือ ยี่สิบสาม บาท พัดลมดูดอากาศ ยี่ห้อ มิซูบิชิ ขนาด แปด นิ้ว ติดผนัง ปกติเครื่องละ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จัดหนักเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท โม่ผสมปูนเหล็กเหนียว หนึ่งถุง ปกติเครื่องละ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท จัดหนักแถมรถเข็นปูนล้อเดี่ยว หัวมน ดับเบิลยู บี หกเจ็ดศูนย์สาม หนึ่งคัน มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท เคเบิลไทขนาด สี่ นิ้ว ปกติถุงละ ยี่สิบเอ็ด บาท จัดหนักซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซื้อปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ทุกหนึ่งตัน รับฟรีทันที น้ำดื่ม สอง ขวด พิเศษต้อนรับหน้าฝน เพียงกดไลค์ กดแชร์ เฟซบุ๊ก สิริเจริญ โฮมสแตนดาร์ด รับทันที บัตรกำนัลโลตัส ซื้อสินค้าครบทุก ห้าร้อย บาท รับทันทีคูปอง แจกแรงลุ้นเร็ว หนึ่งใบ ลุ้นรับบิ๊กไบค์และเครื่องใช้ไฟฟ้า สมัครสมาชิกใหม่พร้อมแอดไลน์สิริเจริญ รับทันทีร่มมงคลแปดเหลี่ยม ยอดซื้อทุกบาทมีค่า รับคะแนนสะสมแลกรับของรางวัลสิ้นปี จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดภายใต้โครงการพัฒนาข้อมูลสถิติและสารสนเทศระดับพื้นที่ เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าติดตามโขลงช้างป่ากว่า เจ็ดสิบ ตัวที่ยังออกหากินในพื้นที่เกษตรกรของชาวบ้านตำบลพวาหลังยังไม่ยอมกลับขึ้นเขา ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน นางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด ภายใต้โครงการพัฒนาข้อมูลสถิติและสารสนเทศระดับพื้นที่ ที่ห้องประชุม สี่ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นางการเปรมปรีชิตานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด จังหวัดจันทบุรี ภายใต้โครงการพัฒนาข้อมูลสถิติและสารสนเทศระดับพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด สิบแปด กลุ่มจังหวัด ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีวาระที่สำคัญได้แก่เรื่องนำเสนอเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ แผนพัฒนาสถิติจังหวัดจันทบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันหกร้อยหกสิบ พิจารณาให้ความเห็นชอบ การวิเคราะห์สถานการณ์ข้อมูลที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด และพิจารณาให้ความเห็นชอบ แนวทางการนำชุดข้อมูลสถิติทางการที่ได้มีการปรับปรุงให้ทันสมัย ถูกต้อง ครบถ้วน ไปจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดทุกยุทธศาสตร์ เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรี ประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่ สี่ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เวลา สิบนาฬิกา นายชัยพลจันทกิจ ประธานสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง เปิดการประชุม สภาสมัยวิสามัญ สมัยที่ สี่ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้างนายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง เสนอญัตติการพิจารณาให้ความเห็นชอบ โอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้บริการสาธารณะแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ การพิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างเทศบัญญัติ เรื่องการควบคุมการประกอบกิจการ การเลี้ยงสัตว์น้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ และสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมของประชาชน นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ พร้อมทุนการศึกษา แก่เด็กชาย นันทวัฒน์แซ่ตั้ง อายุ สิบสาม ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านแก้ว ที่ได้กระทำความดีเก็บกระเป๋าเงินที่ตก และสามารถนำส่งคืนเจ้าของได้ เมื่อวันอังคารที่ หก กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรี ประชุมชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าช้าง เวลา เก้านาฬิกา นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยนายธวัชชัยจันทกิจ รองนายกเทศมนตรี นายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรี นางสาวจุฑามาศพลสงคราม ประชุมชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข เทศบาลเมืองท่าช้าง นางสาวสุภาวดีโกศล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประชุมชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำเดือนกันยายน ณ ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วม เทศบาลเมืองท่าช้าง ในการพัฒนาศักยภาพ การดูแลสุขภาพอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งอสมเทศบาลเมืองท่าช้าง ลงพื้นที่เยี่ยมคุณแม่และบุตรหลังคลอดอยู่เสมอ พร้อมทั้งปฏิบัติการป้องกันโรคไข้เลือดออก และโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โดยการทำลายแหล่งน้ำขังตามที่ต่างๆ ฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกพื้นที่ พร้อมทั้งมอบสเปรย์ฉีดกำจัดยุง และไฟฉายให้กับอสมใช้ในการปฏิบัติการฉีดฆ่ายุงและสำรวจลูกน้ำ และการให้ความรู้การใช้เครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุง พร้อมกันนี้ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง กล่าวขอบคุณอสมที่ช่วยเหลือกิจกรรมของเทศบาลเมืองท่าช้างตลอดมา และเชิญชวนร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่า สมทบทุนสร้างอาคารพักผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงิน ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ ณ วัดโค้งสนามเป้าค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近二十米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过的麻花侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มองดูโลกเรา เปลี่ยนจากเขียวเป็นสีเทา โลกเรา ตอนนี้เจ็บป่วยเกินเยียวยา อ่อนแอตัวร้อน ไม่มีคนรักษา สุดโทรมมากมายแบบนี้ก็เพราะใคร บางคนร้อนรน แต่บางคนก็เฉยเมย แล้วเธอ เธอคิดว่าควรทำยังไง ป่าไม้ภูเขา ทะเลที่กว้างใหญ่ ต้องใช้กี่คนเพื่อจะปกป้องกัน แค่ช่วยกันคนละมือ แค่ช่วยกันคนละใจ ให้โลกเราเป็นโลกที่ยังงดงาม อยากช่วยให้โลกเย็นๆ ไม่ให้ความร้อนมันลาม จับมือกัน ให้โลกน่าอยู่กว่านี้ ดูแลต้นไม้ ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ถุงผ้าแทนพลาสติกก็ยิ่งดี กล่องโฟมอย่าใช้ ย่อยนานหลายปี ยังมีอีกหลายวิธีให้ช่วยกัน แค่ช่วยกันคนละมือ แค่ช่วยกันคนละใจ ให้โลกเราเป็นโลกที่ยังงดงาม อยากช่วยให้โลกเย็นๆ ไม่ให้ความร้อนมันลาม จับมือกัน ให้โลกน่าอยู่กว่านี้ หยุดโลกร้อนด้วยมือของเรา เริ่มต้นวันนี้ก่อนมันจะสาย แค่ช่วยกันคนละมือ แค่ช่วยกันคนละใจ ให้โลกเราเป็นโลกที่ยังงดงาม อยากช่วยให้โลกเย็นๆ ไม่ให้ความร้อนมันลาม จับมือกัน ให้โลกน่าอยู่กว่านี้ แค่ช่วยกันคนละมือ แค่ช่วยกันคนละใจ ให้โลกเราเป็นโลกที่ยังงดงาม อยากช่วยให้โลกเย็นๆไม่ให้ความร้อนมันลาม หยุดโลกร้อนด้วยมือและด้วยใจเรา
สัญญานะคะว่าเราจะรักโลกด้วยกัน
สัญญา แค่ช่วยกันคนละมือ แค่ช่วยกันคนละใจ ให้โลกเราเป็นโลกที่ยังงดงาม อยากช่วยให้โลกเย็นๆไม่ให้ความร้อนมันลาม จับมือกัน ให้โลกน่าอยู่กว่านี้
ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าติดตามโขลงช้างป่ากว่า เจ็ดสิบ ตัวที่ยังออกหากินในพื้นที่เกษตรกรของชาวบ้านตำบลพวา หลังยังไม่ยอมกลับขึ้นเขา เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้สื่อข่าวยังคงลงพื้นที่เฝ้าติดตามโขลงช้างป่า บริเวณบ้านเขากล้วย หมู่หนึ่ง ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี หลังพบว่าโขลงช้างป่ากว่า เจ็ดสิบ ตัวดังกล่าว ยังไม่ยอมกลับขึ้นเขา และยังคงวนเวียนหากินในพื้นที่เกษตรกรของชาวบ้าน นานนับสัปดาห์เบื้องต้น นายพิทักษ์ยิ่งยง ผู้ช่วยหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน พร้อมเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน เจ้าหน้าที่อาสาชุดเฝ้าระวังไฟป่าเขา สิบห้า ชั้น และชุดชรบตำบลพวา ได้ร่วมกันผลักดันช้างป่าโขลงนี้ ไม่ให้เข้าทำลายพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านซึ่งในการผลักดันโขลงช้างป่ากว่า เจ็ดสิบ ตัว ที่เข้ามาพักอาศัยและหากินอยู่ในตอนนี้มีเป็นจำนวนมากกว่าทุกปี จึงยากต่อการผลักดันให้กลับขึ้นไปบนเขา เบื้องต้น ทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน และเจ้าหน้าที่อาสาชุดเฝ้าระวังไฟป่าเขา สิบห้า ชั้น ได้มีการคอยแจ้งเตือนคนขับรถนักเรียนและชาวบ้าน ที่ใช้เส้นทางสัญจรดังกล่าว ให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ในช่วงหลัง สิบห้า นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกาของทุกวัน เนื่องจากโขลงช้างป่ากว่า เจ็ดสิบ ตัว จะใช้เส้นทางนี้เดินข้ามไปยังอีกฝั่งถนน อย่างไรก็ตาม เบื้องต้น ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านใกล้เคียง ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ และถ้าหากไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงใช้เส้นทางอื่น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ยังฝากถึงชาวบ้านว่า ท่านใดที่พบเห็นช้างป่ากรุณาอย่าได้ทำร้ายช้างโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะการยิงปืน หรือจุดประทัดส่งเสียงดัง หรืออันใดที่ทำให้เกิดเสียงดังก็ตาม อาจจะทำให้ช้างแตกตื่นตกใจ ซึ่งจะสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิตของท่านได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน หากไม่มีความจำเป็น ควรพักอาศัยอยู่ในบ้าน หรือหากพบเห็นช้างป่า ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หรือเจ้าหน้าที่อาสาชุดเฝ้าระวังช้างป่าให้ทราบทันทีค่ะ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยยังคงมีฝนตกได้ในระยะนี้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมา และทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญ จัดหนักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝักบัว ยี่ห้อ แอล ดับเบิลยู สีขาว ปกติชุดละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท จัดหนักเหลือ แปดสิบเก้า บาท สายชำระ แอล ดับเบิลยู สีขาว ปกติชุดละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท จัดหนักเหลือ แปดสิบเก้า บาท รถเข็นปูนล้อเดี่ยวหัวมน ปกติคันละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท จัดหนักเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม้ฝาเชอร่าขนาด หก นิ้ว ยาว สาม เมตร สีธรรมชาติ ปกติแผ่นละ ห้าสิบ บาท จัดหนักเหลือ สี่สิบห้า บาท ไม้ฝา ที พี ไอ ขนาด หก นิ้ว ยาว สาม เมตร สีธรรมชาติ ปกติแผ่นละ หกสิบเอ็ด บาท จัดหนักเหลือ ห้าสิบห้า บาท เหล็กเสาตอกทุกขนาด ปกติกิโลกรัมละ ยี่สิบเจ็ด บาท จัดหนักเหลือ ยี่สิบสาม บาท พัดลมดูดอากาศ ยี่ห้อ มิซูบิชิ ขนาด แปด นิ้ว ติดผนัง ปกติเครื่องละ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จัดหนักเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท โม่ผสมปูนเหล็กเหนียว หนึ่งถุง ปกติเครื่องละ สอง หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท จัดหนักแถมรถเข็นปูนล้อเดี่ยว หัวมน ดับเบิลยู บี หกเจ็ดศูนย์สาม หนึ่งคัน มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท เคเบิลไทขนาด สี่ นิ้ว ปกติถุงละ ยี่สิบเอ็ด บาท จัดหนักซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซื้อปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ทุก หนึ่ง ตัน รับฟรีทันที น้ำดื่ม สอง ขวด พิเศษต้อนรับหน้าฝน เพียงกดไลค์ กดแชร์ เฟซบุ๊ก สิริเจริญ โฮมสแตนดาร์ด รับทันที บัตรกำนัลโลตัส ซื้อสินค้าครบทุก ห้าร้อย บาท รับทันทีคูปอง แจกแรงลุ้นเร็ว หนึ่ง ใบ ลุ้นรับบิ๊กไบค์และเครื่องใช้ไฟฟ้า สมัครสมาชิกใหม่ พร้อมแอดไลน์สิริเจริญ รับทันที ร่มมงคล แปดเหลี่ยม ยอดซื้อทุกบาทมีค่า รับคะแนนสะสม แลกรับของรางวัลสิ้นปี